สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนในชั่วโมง เรียนวิชาภาษาไทยนี้ เราจะเจอกันในเรื่องของการทำแบบทดสอบการเขียนนะคะนักเรียนแบบทดสอบการเขียนนะคะคุณครูจะอ่านเขียนตามคำบอกนะคะ นักเรียนเขียนลงในกระดาษคำตอบที่คุณครูแนบไปให้กับการอ่านนะคะ นักเรียน เกณฑ์ในการให้คะแนนการเขียนนี้นะคะ ข้อละ1คะแนน คะแนนเต็ม 20 คะแนนนะคะ 20 คำ 20 คะแนนนะคะ นักเรียน เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ถ้านักเรียนทำได้ถึง 16 ถึง 20 คะแนน เขียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมนะคะ นักเรียน 14 ถึง 15 คะแนนอยู่ในระดับดีมาก 12 ถึง 13 คะแนนอยู่ในระดับดี 10 ถึง 11 คะแนนเขียนอยู่ระดับพอใช้นะคะ 8 ถึง 9 คะแนน เขียนอยู่ในระดับ ควรปรับปรุงนะคะ นักเรียน 6 ถึง 7 คะแนน ปรับปรุงเร่งด่วน ถ้าได้ 0 ถึง 5 คะแนน เขียนอยู่ในระดับเขียนไม่ได้นะคะ นักเรียน วันนี้เราจะ ทำแบบทดสอบนะคะ นักเรียนเตรียมกระดาษคำตอบให้พร้อมนะคะ เขียนตามคำบอกนะคะ นักเรียน 20 คำ 20 คะแนนนะคะ คุณครูจะอ่านคำละ2ครั้งนะคะ นักเรียน เขียนตามที่คุณครูบอกนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียน ข้อที่1ค่ะ ข้อที่1กอไก่ กอไก่ ข้อที่2ถอถุง ถอถุง ข้อที่3พอสำเภา พอสำเภา ข้อที่4ขอไข่ ขอไข่ ข้อที่5คอควาย คอควาย ต่อไปข้อที่6นะคะ นักเรียน ข้อที่6ตอเต่า ตอเต่า ข้อที่ 7 บอใบไม้ บอใบไม้ ข้อที่ 8 ปอปลา ปอปลา ข้อที่ 9 งองู งองู ข้อที่ 10 จอจาน จอจาน ข้อที่ 17 กะ กะ ข้อที่ 12 กา กา ข้อที่ 13 กำ กำ ข้อที่ 14 เก เก ข้อที่ 15 แก แก ข้อที่ 16 ดุ ดุ ข้อที่ 17 ดู ดู ข้อที่ 18 ไป ไป ข้อที่ 19 โบ โบ ข้อที่ 20 ข้อสุดท้ายนะคะ มือ มือ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ ข้อสอบเขียนตามคำบอกเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนทำให้ได้ 20 คำ 20 คะแนนเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะคุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ